สวัสดีค่ะเด็กๆ วิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง พบกับครูผึ้งเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาเริ่มบทที่สองนะคะ เป็นเรื่องของการบวกและลบจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งพัน นะคะ สำหรับวันนี้เราจะมาลองเตรียมความพร้อมในการเรียนบทที่สองกันก่อนนะคะ ค่ะ เด็กๆหยิบหนังสือเรียนคณิตศาสตร์เล่มนี้ขึ้นมาเลยนะคะ แล้วเปิดไปที่หน้า ห้าสิบแปด ลูก เป็นบทที่สองนะคะ การบวกและการลบจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งพัน นะคะ เมื่อนักเรียนเรียนบทเรียนนี้แล้วนะคะ นักเรียนจะต้องสามารถหาผลบวกในประโยคสัญลักษณ์นะคะ แสดงการบวกของจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งพัน นะคะ แล้วก็หาผลลบในประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบของจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งพัน นะคะ หาค่าของ ตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์ แสดงการบวกและ ประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบของจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งพัน ได้นะคะ แสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาการบวกและการ และโจทย์ปัญหาของการลบได้นะคะ สร้างโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาของการลบได้นะคะ ค่ะ ลูกเปิดมาที่หน้า หกสิบ เลยนะคะ หน้าที่ หกสิบ เตรียมความพร้อม เห็นไหมคะ อ่า เขาบอกว่าในการจัดงานปีใหม่ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง มีผลไม้ต่างๆดังนี้ แอปเปิ้ล ยี่สิบห้า ผล มะม่วง สิบสาม ผล เงาะ สี่สิบ ผล ฝรั่ง สิบสี่ ผล ส้มโอ หก ผล ชมพู่ สามสิบสอง ผล แตงโม ห้า ผล และสับปะรด สี่ ผล นะคะ อ่า ทีนี้เขาให้เราเติมตัวเลขแสดงจำนวนนะคะ ในข้อที่หนึ่ง ในข้อที่หนึ่งนะลูกดูหนังสือตามไปนะคะ เขาถามว่าจำนวนแอปเปิลและมะม่วงรวมกันได้ ยี่สิบห้า บวก สิบสาม เท่ากับกี่ผลนะคะ ตัวเลขในช่องนี้ต้องหามาเติม อ่ะ ครูผึ้งจะ ใช้ นะคะ เส้นในการบวกเลขนะคะ อ่า เมื่อกี้ของข้อหนึ่งใช่ไหมลูก เขาให้เอาจำนวนแอปเปิลกับมะม่วงใช่ไหมคะ อ่า แอปเปิล แอปเปิล แอปเปิลกี่ผลนะ ยี่สิบห้า ผล ใช่ไหมคะ อ่า มะม่วง มะม่วง สิบสามผล อ่า เราเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ก็คือ ยี่สิบห้า บวก อ่ะ ยี่สิบห้า บวก สิบสาม เท่ากับ ช่องว่าง อ่า แบบนี้ แบบนี้เขาเรียกว่าประโยคสัญลักษณ์นะคะ คราวนี้ครูพึ่งจะใช้เส้นในการบวกเลข อ่า ยังไง เส้น เส้นนี้เราเรียกว่าเส้นจำนวนนะคะ เส้นจำนวนจะเป็นเส้นตรง อ่า ดูนะ ลูกเขียนตามไปก็ได้นะคะ หากระดาษมาเขียนตามก็ได้นะ อ่า เป็นเส้นตรงแล้วก็มีลูกศรหัวท้ายนะคะ ครูพึ่งจะเริ่มจากศูนย์ อ่า เส้นจะต้องเริ่มจากศูนย์นะคะ และจะเขียนเฉพาะเลขที่เพิ่มทีละห้า อ่า ดูนะ ศูนย์แล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า แบบนี้ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แบบนี้นะคะ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เห็นไหมคะ มันเพิ่ม ครูเพิ่งเขียนเพิ่มทีละห้า เห็นไหมลูก เส้นที่เป็นจำนวนอื่น ครูเพิ่งไม่เขียนตัวเลข เห็นไหมคะ เขียนแต่เส้นไว้นะ อ่ะ สิบห้าแล้ว สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ อ่า เอาครูเพิ่งเอาถึง สี่สิบ นะคะ อ่า คราวนี้ แอปเปิล ยี่สิบห้า ผล ใช่ไหมลูก แอปเปิล ยี่สิบห้า ผล ก็จากตรงนี้ จากศูนย์ใช่ไหมคะ มาจนถึง ยี่สิบห้า อ่า อันนี้คือจำนวนของแอปเปิล อ่า คราวนี้เขาบอกว่ามะม่วงใช่ไหมคะ มะม่วงอีก สิบสาม มะม่วง อ่า ครูเพิ่งใช้สีดำ มะม่วง สิบสาม เราก็นับต่อไปเลยนะลูก เริ่มต่อจาก ยี่สิบห้า ไปเลย สิบสาม ช่องหนึ่งมันเท่ากับห้าใช่ไหมคะ ช่องหนึ่งมันเท่ากับห้า ครูเพิ่งก็ข้ามไปสองช่องแล้วก็ไปอีกสาม ตรงนี้ อ่า อันนี้เป็นมะม่วง มะม่วงนะคะ แอปเปิลนี้เท่าไหร่นะ ยี่สิบห้า ใช่ไหมลูก ยี่สิบห้า มะม่วงอีกเท่าไหร่ สิบสาม อ่า คราวนี้เราจะลองนับเส้นจำนวนนะคะ ว่าเส้นเรามาถึงสองโค้งเนี่ย มันเท่ากับเท่าไหร่แล้ว ก็คือเท่าไหร่ลูก ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด อ่า แปลว่า แอปเปิลบวกกับมะม่วง ก็จะเท่ากับ ยี่สิบห้า บวก สิบสาม เท่ากับ เท่าไหร่คะ เมื่อกี้ที่เรานับ สามสิบแปด อ่า อันนี้คือคำตอบ เห็นไหมคะ คำตอบ แล้วลูกก็เอามาเขียนเลย เขียนลงในหน้าที่หกสิบ อ่า ข้อหนึ่ง เห็นไหมคะ แอปเปิลและมะม่วงรวมกันได้ ยี่สิบห้า บวก สิบสาม เท่ากับ สามสิบแปด ผลนั่นเองนะคะ ค่ะ ต่อมาดูข้อสองลูก ข้อสองเขาถามว่า แก้วตาต้องนำแตงโมมาเพิ่มอีกกี่ผล จึงจะเท่ากับจำนวนของฝรั่งนะคะ อ่ะ ฝรั่งมี สิบสี่ ผล ใช่ไหมคะ แตงโมมี ห้า อ่ะ ครูพึ่งจะใช้เส้นเหมือนเดิม อ่า เขาบอกว่าต้องเพิ่มแตงโมอีกกี่ผลจึงจะเท่าจำนวนฝรั่งใช่ไหมคะ ฝรั่ง ฝรั่งเรามี สิบสี่ ผล แตงโม แตงโมเรามี ห้า ผล อ่า ข้อนี้เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ก็คือ สิบสี่ ลบ ห้า เท่ากับช่องว่าง อ่า อันนี้เป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะ ต่อมาเส้นจำนวน อ่า ครูเพิ่งจะใช้เส้นจำนวนในการลบเลขนี้นะคะ อ่า เส้นตรงก่อน มีลูกศรด้านหัวและด้านท้าย เริ่มจาก ศูนย์ อ่า คราวนี้ครูพึ่งจะใช้เป็นเส้นจำนวนที่เพิ่มทีละหนึ่ง ก็คือเขียนทุกเลขที่เพิ่มทีละหนึ่งนะคะ อ่า ยังไง ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า อ่ะครูเพิ่งเอาแค่สิบห้าพอ แค่สิบห้าพอนะคะ คราวนี้มาดูจำนวนฝรั่ง ถ้าเป็นลบ ถ้าประโยคสัญลักษณ์เป็นเครื่องหมายลบนะคะ จะต้องใช้เป็นลูกศรกลับหัว ฝรั่งมีสิบสี่ผลใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นจำนวนของฝรั่งก็คือตรงนี้ อ่า ฝรั่ง คราวนี้เราจะลบแตงโมใช่ไหมคะ แตงโมมีอยู่ห้าผล ก็ตัดช่องนี้ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คราวนี้ก็เขียนเส้นนะคะ เส้นโค้งมา อ่า ตรงนี้คือคำตอบ เห็นไหมคะ ฝรั่ง ครูเพิ่งใช้สีดำ อันนี้เป็นจำนวนของแตงโม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ตรงนี้คือจำนวนของแตงโม แตงโมมีห้าผล ใช่ไหมลูก เราเลอะแต่ฝรั่งมีสิบสี่ผลนะคะ เราตัดจากฝรั่งเนี่ยออกไปห้า ก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่ เก้า นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ ข้อที่สอง แก้วตาต้องนำแตงโมมาเพิ่มอีกกี่ผลคะที่เราคิดเมื่อกี้ เก้าผลจึงจะเท่ากับจำนวนของฝรั่งนั่นเองนะคะ ค่ะ ต่อมาดูข้อสามลูก ข้อสามนะคะ เขาบอกว่าเงาะกับชมพู่มีจำนวนต่างกันกี่ผลนะคะ อ่า มาดูนะ เงาะ สี่สิบผล ใช่ไหมคะ ชมพู่ สามสิบสองผล อ่า เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ก็คือ สี่สิบ ลบ สามสิบสอง อ่า เท่ากับช่องว่างนะคะ อ่า ครูเพิ่งจะใช้เส้นเหมือนเดิม ใช้เส้นเหมือนเดิมนะลูกนะ เป็นเส้นจำนวนเหมือนเดิม เส้นตรงนะคะ มีลูกศรหัวท้ายนะคะ เริ่มจากศูนย์ อ่า คราวนี้ครูเพิ่งจะใช้เป็นเส้นจำนวนที่มีเฉพาะห้านะลูกนะ เขียนเฉพาะจำนวนที่เพิ่มทีละห้า อ่า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า แต่ละเส้นมันมีจำนวนเท่ากับหนึ่งนะคะ แต่ในกรณีนี้คือเลือกเขียนเฉพาะจำนวนที่เพิ่มทีละห้านะคะ เวลาเรานับเราก็สามารถนับทีละหนึ่งได้เลย สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ อ่า ครูเพิ่งเอาแค่สี่สิบพอ สี่สิบนะคะ เงาะมีสี่สิบผลใช่ไหมลูก แปลว่าสี่สิบตรงนี้ก็คือจำนวนของอะไรคะ เงาะนะคะ อ่า ชมพู่มีสามสิบสองผล สามสิบสองผลคือตรงไหน อ่า ตรงนี้สามสิบใช่ไหม สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง ก็คือเส้นนี้ใช่ไหมลูก อ่า ครูเพิ่งเขียนโยงมาอย่างนี้นะ อันนี้คือสามสิบสอง จำนวนของชมพู่ คราวนี้เขาถามว่าเงาะกับชมพู่มีจำนวนต่างกันกี่ผลนะคะ ต่างกันกี่ผลก็ให้ลูกดูตรงนี้เลยลูก อ่า จากชมพู่ไปเงาะนะคะ จากชมพู่ไปเงาะ นี่ ตรงนี้มันเท่าไหร่นะ เราก็นับช่องหนึ่งช่องใหญ่นี้เท่ากับห้าใช่ไหมคะ ห้าแล้วเหลือตรงนี้อีกก็เป็น หก เจ็ด แปด นั่นเองนะคะ สรุปว่าตรงนี้คือช่วงของความต่างระหว่างเงาะกับชมพู่เท่ากับ แปด คำตอบในช่องว่างนะคะ คำตอบในช่องว่างนี้ข้อที่สามก็คืออะไรลูก แปด นะคะ อ่า พอเข้าใจไหม อ่า ต่อมาดูข้อที่สี่ลูก ข้อที่สี่นะคะ เขาบอกว่าสมชายและเพื่อนกินชมพู่ไปกี่ผล ทำให้ชมพู่เหลืออยู่ ยี่สิบห้า ผล อ่า นะคะ มา ครูเพิ่งจะใช้เส้นเหมือนเดิมนะลูกนะ จากเดิมเรามีชมพู่อยู่ใช่ไหมคะ ชมพู่เรามีอยู่กี่ผลนะ สามสิบสอง ผล แต่สมชายและเพื่อนกินไปใช่ไหมคะ เหลือทำให้เหลือชมพู่ เหลือชมพู่ อยู่ ยี่สิบห้าผล อ่า อ่า ข้อนี้จะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า สามสิบห้า ลบ ยี่สิบห้า เท่ากับ ช่องว่างนะคะ อันนี้เป็นประโยคสัญลักษณ์นะลูก ครูเพิ่งจะใช้เป็นเส้นจำนวนเหมือนเดิม อ่า เส้นจำนวน เส้นตรงนะคะ นะ อ่า เส้นตรง มีลูกศรหัว ท้ายนะคะ อ่า เขียน คราวนี้ครูเพิ่งจะเขียนเป็น จำนวนที่เพิ่มทีละห้าเหมือนเดิม เขียนเฉพาะจำนวนที่เพิ่มทีละห้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า อ่า ครูเพิ่งเขียนถึง สามสิบห้า นะคะ คราวนี้ชมพู่เรามีอยู่ สามสิบสอง ผล ใช่ไหมคะ อ่า สามสิบสอง คือตรงไหน สามสิบสอง ก็คือนับต่อจาก สามสิบ ไปอีกสองเส้นนะคะ อันนี้คือ สามสิบ ใช่ไหมคะ ก็ สามสิบเอ็ด นี่ สามสิบสอง สามสิบสอง คือตรงนี้ลูก สามสิบสอง ตรงนี้เป็นจำนวนของ ชมพู่ อ่า คราวนี้สมชายกับเพื่อนกินไป เหลืออยู่ ยี่สิบห้า ก็คือตรงนี้ ชมพู่เหลืออยู่ ชมพู่เหลือ ยี่สิบห้า เห็นไหมคะ อ่า ตรงนี้เป็น สามสิบสอง นะ ตรงนี้เป็น ยี่สิบห้า อ่า คราวนี้เขาบอกว่า กินสมชายและเพื่อนกินชมพู่ไปกี่ผล อ่า กินชมพู่ไปกี่ผลนะคะ เราก็ดูจาก ตรงนี้ลูก จากชมพู่จำนวนของชมพู่นะคะ มาจนถึงจำนวนชมพู่ที่เหลือ อ่า เท่ากับเท่าไหร่ตรงนี้ ตรงนี้คือจำนวนเท่าไหร่ อ่า อันนี้คือห้าใช่ไหมคะ ห้าแล้วก็นับต่อไปอีก เป็นหก แล้วก็ เจ็ด นะคะ สรุปก็คือจำนวนที่เหลือเอ่อจำนวนที่สมชายและเพื่อนกินไปคืออะไรลูก เจ็ดนั่นเองนะคะ อ่ะตรงนี้ครูเพิ่งเขียนเลขผิด นะ มันคือสามสิบสองอ่ะเพราะฉะนั้น จำนวนของ ชมพู่ ที่สมชายและเพื่อนกินไปก็เท่ากับเจ็ด สามสิบสองลบยี่สิบห้าเท่ากับเจ็ดนั่นเองนะคะลูกก็ไปเขียนเลยในช่องนี้ข้อสี่เห็นไหมคะ สมชายและเพื่อนกินชมพู่ไปเจ็ดผลทำให้ชมพู่เหลืออยู่ยี่สิบห้าผลนะคะ อ่ะต่อมาดูข้อห้า ข้อห้านะคะเขาบอกว่า จำนวนสับปะรดส้มโอและฝรั่งรวมกันได้กี่ผล นะคะอ่าครูพึ่งจะใช้เป็นเส้นจำนวนเหมือนเดิมนะลูกนะ เป็นเส้นเหมือนเดิม เขาบอกว่าจำนวนของ สับปะรด อ่าเรามีสับปะรด สับปะรด สี่ผลใช่ไหมคะ ส้มโอ ส้มโอหกผล และฝรั่ง สิบสี่ผล อ่า สามอย่างนี้รวมกันได้เท่าไหร่ ประโยคสัญลักษณ์ก็คือ สี่ บวก หก บวกสิบสี่เท่ากับช่องว่าง นะคะอันนี้คือประโยคสัญลักษณ์ของข้อนี้นะคะ ต่อมาครูเพิ่งจะใช้เป็นเส้นจำนวนอ่าเส้น เส้นจำนวนมีลูกศรหัวท้ายเริ่มจากศูนย์ อ่า ครูเพิ่งจะใช้เป็นจำนวนที่เพิ่มทีละห้านะลูกศูนย์ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้า หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ สามสิบเอ็ดสามสิบสองสามสิบสามสามสิบสี่สามสิบห้า อ่ะครูเพิ่งเอาถึงสามสิบห้าพอนะคะ คราวนี้ จำนวนของสับปะรด สับปะรดมีเท่าไหร่เริ่มจากศูนย์นะคะเริ่มจากศูนย์นะลูกนะมันเป็นบวกนะคะ เริ่มจากศูนย์ก็คือมาสับปะรดสี่ผลใช่ไหม ศูนย์มา สี่คือตรงนี้อ่า สี่อันนี้เป็นสับปะรด ต่อมา ส้มโอ ส้มโออีกหก อีกหกก็คือ อ่า สีน้ำเงิน อีกหกก็คือหนึ่งช่องใหญ่ แล้วก็อีกหนึ่งช่องเล็กนะคะ แบบนี้ อ่า อันนี้คือส้มโอ ส้มโอ นะคะ ส้มโอหกผล อ่า ต่อมาฝรั่ง ฝรั่งสิบสี่ผล อ่า ครูเพิ่งใช้เป็นสีชมพู อ่า ฝรั่งสิบสี่ผลก็คือสองช่องใหญ่กับอีกสี่ช่องเล็ก ใช่ไหมคะ อ่า มา สองช่องใหญ่กับอีกสี่ช่องเล็กก็คือตรงนี้ อ่า อันนี้คือจำนวนของฝรั่ง สิบสี่ อ่า นะคะ คราวนี้ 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 สามอย่างบวกกันได้เท่ากับเท่าไหร่ ให้ลูกดูตรงนี้จากศูนย์ เห็นไหมคะ อ่า จากศูนย์มา ถึงตรงนี้ อ่า อันนี้คือสามผลไม้สามชนิดบวกกัน แล้วตรงนี้มันคือจำนวนเท่าไหร่คะ ก่อน ยี่สิบห้า นับหนึ่งทีละหนึ่งก็คือ ยี่สิบสี่ อ่า ช่วงนี้เห็นไหมคะ ช่วงนี้เป็นช่วงของผลไม้สามชนิดรวมกัน ซึ่งเท่ากับ ยี่สิบสี่ เห็นไหมคะ อ่า เพราะฉะนั้นคำตอบของ สี่บวกหกบวกสิบสี่ ก็จะเท่ากับ ยี่สิบสี่ อ่า ยี่สิบสี่ ให้ลูกเขียนลงไป ในข้อห้า เห็นไหมคะ จำนวนสับปะรด ส้มโอ ฝรั่ง รวมกันได้ ยี่สิบสี่ ผล อ่า นะคะ เขียนเติมลงไปเลย เรื่องนี้มันจะยากนิดนึงนะลูก เดี๋ยวเราก็ค่อยๆเรียนรู้แล้วก็ทำความเข้าใจไปด้วยกันนะคะ อ่า สำหรับวันนี้ก็ไม่มี ไม่มีกิจกรรม ไม่มีงานนะคะ ก็มีแค่เท่าส่วนนี้นะคะ อ่า เป็นเรื่องของการบวกและการลบจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งพัน นะคะ แต่ที่ครูพึ่งทำให้ดูเมื่อสักครู่นี้เป็นการบวกและลบโดยใช้เส้นจำนวนนะคะ เดี๋ยวเราจะได้มาเรียนกันในชั่วโมงถัดไปนะคะ
สำหรับวิชาคณิตศาสตร์ในวันนี้ก็เพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆอยู่บ้านก็ทบทวนบทเรียนในวิชาต่างๆที่ลูกได้เรียนไปนะคะ สำหรับวันนี้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ชั่วโมงถัดไป สวัสดีค่ะ